พระจันทร์มัน กระตากกระตาก
พระจันทร์มัน ทองหยิบ
ฮะพระจันทร์มัน lollipop ครับ
พระจันทร์มัน
ไม่รู้ว่าทำไม
ได้ไหม สวัสดีครับชาวสนุกวันนี้มาสนุกไปเรื่อยกับพวกเรานะฮะไป
Moonlight Chicken พระจันทร์มันไก่
สวัสดีครับผมเอิร์ธนะครับรับบทเป็นลุงจิมครับ
สวัสดีครับผมมิกครับรับบทเป็นเหวินครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สครับรับบทเป็นอารันครับ
สวัสดีครับผมข้าวตังครับรับบทเป็นไก่ป่าครับ
สวัสดีครับผมโฟนนะครับรับบทเป็นลีมิงครับ
สวัสดีครับผมเจมินายครับรับบทเป็นฮาร์ดครับ
พวกคุณพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เราจะมาเล่นกันนะคะในโจทย์ที่มีพระจันทร์มันจุดๆๆเดี๋ยวเราจะให้หมวดไปใครช็อตโดนทำโทษนะจ๊ะ
โดนทำโทษก่อนเลย
ฉันเชื่อพวกเธอทำได้ถ้าพร้อมแล้วกับหมวดแรกพระจันทร์มันจุดๆๆคำกริยาค่ะ
พระจันทร์มันเดิน
พระจันทร์มันเลิศ
พระจันทร์มันวิ่ง
พระจันทร์มันลอย
พระจันทร์มันว่าย
พระจันทร์มันนอน
พระจันทร์มัน
หนึ่งสอง
กระตากกระตาก
พระจันทร์มันจึ้ง
พระจันทร์มันนอนพระจันทร์มันนอนพระจันทร์มันนอน
ครับคุณครู
challenge
ผมสงสัยว่าคำว่าเลิศกับคำว่าจึ้งมันเป็นกริยาเหรอครับมันเป็นกริยาเหรอครับ
คุณศัพท์ปะ
ขออนุญาตโทรหาคุณทอม
คำกริยาคือการกระทำใช่ไหมครับ
อันนี้มัน adjective ปะ มันคือ adjective ปะ
มันเป็นการชมไงว่าพี่เนี่ยจึ้งมาก
อ๋อแบบอย่างนี้ใช่ไหมจึ้งมากเลิศมาก
ดูจากชุดที่เขาใส่มามันจึ้งจริง
มันจึ้งมาก
อ๋อคือมันเป็นคำพูดที่มีการกระทำด้วย
อันนี้ถูกใช่ไหมถูกไหม
ฉันว่าครูทอมน่าจะตีอยู่แต่ว่าด้วยความรักก็ให้ผ่าน
ทำอะไรก็ถูก
หมวดต่อมาพี่เอิร์ธตอนนี้ก็คือแพ้
แพ้อดเล่นใช่ไหม
อดเล่นแล้วเหรอ
ตอบมาพระจันทร์มันจุดๆสัตว์ค่ะ
พระจันทร์มันไก่
พระจันทร์มันแมว
พระจันทร์มันหมาฮะ
พระจันทร์มันกุ้งครับ
พระจันทร์มันปลาครับ
พระจันทร์มันแมลงครับ
พระจันทร์มันเห็ดพระจันทร์มันเห็ดพระจันทร์มันเห็ด
challenge ผมว่า
เชื้อรามันไม่ใช่สัตว์
เห็ดอยู่ในอาณาจักรฟังใจ
เป็นฟังใจ
นี่สัตวแพทย์นะจ๊ะ
มันอยู่ในอาณาจักร kingdom ไหนคะ
ฟังใจ
ซึ่งนิยามแล้วคือเป็นสัตว์ไหมคะ
เป็น
อ้าวก็ได้อะดิ
ไม่มันแบบว่ามีความก้ำกึ่งไงเห็ดมันจะมีความเหมือนเป็นพืชผสมสัตว์อยู่แต่มันไม่ใช่สัตว์ไง
แล้วมันเป็นสัตว์ไหม
ถ้าคุณ challenge แล้วแพ้นี่คุณแพ้นะ
เอาเหรอผมแพ้เหรอ
ยังไง
ขออนุญาตเปิดวิกิพีเดียฮะ
เห็ดได้รับการจัดเป็นอาณาจักรเห็ดราหรือฟังใจที่แยกออกจากสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์กลุ่มพืชและสัตว์
ยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้
ด้วยกันนะ
แล้วทำไมผมต้องเป็นคนเดียวที่อยู่ฝั่งนี้อ่ะ
หมวดต่อไปค่ะ Moonlight Chicken กับพระจันทร์มันอาหารค่ะ
พระจันทร์มันข้าวราดแกง
พระจันทร์มันแกงฮังเลฮะ
พระจันทร์มันต้มยำกุ้ง
พระจันทร์มันเทศครับ
พระจันทร์มันแหนม
พระจันทร์มันแกงส้มฮะ
พระจันทร์มันกะเพราครับ
พระจันทร์มันพะแนงครับ
พระจันทร์มันปีกไก่ทอดครับ
พระจันทร์มันแกงไข่เจียวครับ
พระจันทร์มันกุ้งสับครับ
พระจันทร์มันบะหมี่ปูครับ
เปลี่ยนเป็นขนมค่ะ
ฮะพระจันทร์มัน lollipop ครับ
พระจันทร์มันถ้วยฟูฮะ
พระจันทร์มันเค้กครับ
พระจันทร์มัน
หนึ่ง
มันทองหยิบมันทองหยิบ
พระจันทร์มันทองหยอดครับ
พระจันทร์มันฝอยทองนะ
พระจันทร์มันขนมถ้วย
พระจันทร์มันทองม้วนครับ
พระจันทร์มันช็อกโกแลตครับ
พระจันทร์มันเคฟ
พระจันทร์มันทองกรอบครับ
ได้
พระจันทร์มันขนมต้ม
พระจันทร์มันถ้วยฟู พระจันทร์มันถ้วยฟู พระจันทร์มันถ้วยฟู
เฮ้ยสาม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 
เอาซ้ำแล้วเหรอ
ชนะแล้ว
ไปหนึ่งรอบไปแล้ว
พวกคุณจะต้องเล่น character ของคู่ของคุณในซีรีส์ให้เหมือนจนกว่าคู่ของคุณจะพึงพอใจ
เริ่มให้น้องก่อนเลยดีกว่าเริ่มให้น้องก่อนเลยดีกว่าเริ่มให้น้องก่อนเลยดีกว่า
พี่พัฒน์กับคืนวัฒนาเศรษฐ์นะคะอ่ะเริ่มที่ เจมีไนน์ก่อน
ง่ายยังไงวะ อันนี้ไม่ต้องใช้เลยอันนี้ต้องใช้เพราะเป็นรีวิว
มึงกับกู ถูด้วยกัน
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1 action ค่ะ
มึงกับกู ถู ด้วยกัน
อ๋อมันเป็นลีมิง
เอา ข่าวต้องเล่น
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วคุณแบบว่าอุ้ยอยู่กับ character นี้มานานคุณจะให้เขาผ่านไหมเขาเล่นเหมือนคุณไหมอะไรอย่างเงี้ย ติดตรงไหนติดตรงไหน
มันน่ารักไป
อ๋อโอเคมันต้องมีความเข้มหน่อย
ลีมิงเนี่ยต้อง
ขอไมค์ด้วยนะขอไมค์ด้วยนะ
ลีมิงเนี่ยต้องมีความเข้มหน่อย
ลีมิงเข้มเหรอ
ใช่เมื่อกี้น่ารักไปหน่อย
เมื่อกี้น้ำตาล100พี่ขอน้ำตาลสักเท่าไหร่ดีครับประมาณ
น้ำตาลเลย
น้ำตาลหวานอะไรเงี้ยแบบมันต้องลดลงอีกกี่เปอร์เซ็นต์
น้ำตาลอะไร
ความหวานความหวานไปไง
ความหวานขอเอาสัก3ช้อนชา
แล้วเมื่อกี้กี่ช้อนชา
เมื่อกี้ไป10ช้อนชา
ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1 action ค่ะ
มึงกับกู
เขามาเข้มนะ
ด้วยกัน เข้มพอไหมเข้มพอไหมเข้มพอไหม
เออพอดีพอดี กูไม่รู้เรื่องกูแปลไม่ออก
2
ภาษามือต้องเปย์นะครับบอกเลย ฮะ
ไม่รู้ว่าทำไม
inner ได้ inner ได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ได้โอเคได้
ไม่แก้ตรงไหนใช่ไหมครับพ่วงกับไม่แก้นะครับ
แก้ตรงภาษามือนิดหน่อยครับแต่โอเคถือว่าไม่ตกใจ
อ๋อ มาแล้ว
ดีนั่นดี
ผมหายเมาแล้ว แล้วผมก็ยังไม่อยากกลับด้วย
คู่นี้แล้วค่ะ
พร้อมยังฮะ
พร้อมครับ
1 2 3
คืนนี้ผมขอนอนที่ได้ไหม ได้ไหม
และตาย และตาย
กัดหูกัดหู
ไม่ต้องกัดก็ได้ ขาย
ไหมขายไหมติดตรงไหนไหมคะพ่วงกับ
ยังห้อยไม่เท่า
step มีเทคนิคยังไง
ไม่ step จริงมันต้องแบบไล่จากคางขึ้นไป แต่ว่ามันแบบ
อันนี้อาจจะดูแบบ
เลิศ
อะไรนะ
เลิศเลิศ
ปุริเย่ ปังปุริเย่เลยอ่ะปังปุริเย่เลยอ่ะ
โอเค Moonlight พระจันทร์มันไก่
สวัสดีครับพวกเราเป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Moonlight Chicken พระจันทร์มันไก่นะฮะ stream ที่เดียวบน Disney Plus Hotstar นะครับผมเวลา 6 โมงเย็นนะฮะทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีครับ